โรงเรียนเทพวิทยาเป็นโรงเรียนประเภทสามัญ สังกัดสำนักบริหารงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินงานโดยคณะบาทหลวงศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก สังฆมณฑลราชบุรี ตั้งอยู่ที่ 201 หมู่ 9 ตำบลกรับใหญ่ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี โรงเรียนมีเนื้อที่ทั้งสิ้น 15 ไร่ต่องาน ในราวปีพุทธศักราช 2481 หลวงสิทธิเทพการได้เป็นผู้เริ่มบุกเบิกพื้นที่ห้วยกระบอกพื้นที่นี้ ซึ่งมีอาณาเขตติดต่อ 3 จังหวัดคือ นครปฐม กาญจนบุรี และราชบุรี สมัยนั้นราคาที่ดิน 1 ไร่เพียง 25 สตางค์เท่านั้น บริเวณพื้นที่นี้เป็นป่าไม้ มีสัตว์นานาชนิด หลังจากที่เดินทางมาสำรวจและพบว่าที่ดินที่นี่เป็นดินที่ดี เหมาะแก่การเพาะปลูก ท่านจึงได้ซื้อไว้หลายร้อยไร่ ระยะนั้นคุณพ่อยวงเซี่ยงเก่งมุ้ยเสงดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าว่า และมีหน้าที่ดูแลวัดห้วยกระบอก เห็นว่าที่วัดห้วยกระบอกแห่งนี้มีครอบครัวคริสตังมากพอประมาณ และมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเขตห้วยกระบอกเป็นจำนวนไม่น้อย ด้วยเหตุนี้คุณพ่อจึงตั้งโรงเรียนประจำวัดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2497 และทางกระทรวงศึกษาธิการได้อนุมัติให้เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2497 โดยเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงป.4 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 65 คน โดยมีบาทหลวงเซ่อาแซ่เจวหรือที่เรารู้จักกันในนามคุณพ่อสุเมธ วัชรศักดิ์ไพศาล เป็นผู้จัดการและครูใหญ่คนแรก สถานที่เรียนคือใต้ถุนวัดและบ้านพักพระสงฆ์ ในปีพุทธศักราช 2500 คุณพ่อเซ่อาแซ่เจวมีกิจธุระอื่นเพิ่มขึ้นไม่อาจบริหารโรงเรียนได้ จึงแต่งตั้งให้คุณสนิทวิสิทธิ์ศิลป์เป็นผู้จัดการ และมีคุณประสานกฤษเจริญเป็นครูใหญ่ พร้อมทั้งได้ขออนุญาตทำการสอนถึงชั้นม.3 หรือป.7 ในสมัยนั้น ขณะนั้นเองที่คุณพ่อยวงเซี่ยงเก่ง ซึ่งดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสเห็นว่า สถานที่เรียนเดิมนี้ไม่เหมาะสม และไม่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้น คุณพ่อจึงดำเนินการก่อสร้างสถานที่เรียนใหม่ขึ้น เป็นอาคารแบบถาวร และด้วยความร่วมมือของคุณวิวัฒน์ คุณภูนศรีวังตาล และคุณสนิทผู้จัดการ อาคารเรียนมาตรฐานหลังแรก ก็สำเร็จขึ้นในปีพุทธศักราช 2500 ณ สถานที่ปัจจุบัน ซึ่งมีเนื้อที่ทั้งสิ้น 15 ไร่ 2 งาน ได้รับการบริจาคที่ดินในการสร้างโรงเรียนจากหลวงสิทธิเทพการ ซึ่งท่านเป็นผู้ที่ริเริ่มบุกเบิกที่ดินในห้วยกระบอก อีกทั้งท่านยังได้นำความเจริญมาสู่ห้วยกระบอกอย่างมากมาย อาทิเช่น สร้างถนนไปยังหมู่บ้านต่างๆ สร้างทำนบกั้นน้ำ ในปีพุทธศักราช 2504 คุณพ่อไกรศรีทับศาสตร์ ได้เดินทางจากห้วยยางมาประจำตำแหน่งเจ้าอาวาสและผู้จัดการโรงเรียน ได้เริ่มปรับปรุงโรงเรียนโดยเห็นว่า โรงอาหารอยู่ในสภาพทรุดโทรมเกือบใช้การไม่ได้ จึงได้จัดสร้างขึ้นใหม่เป็นอาคารถาวร ขนาดกว้าง 8 เมตร ยาว 32 เมตร ในปีถัดมา โรงเรียนเทพวิทยาภายใต้การบริหารอย่างเข้มแข็งของคุณพ่อไกลศรี โรงเรียนก็ค่อยๆเจริญขึ้น ตัวอาคารเรียนได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น มีการจัดตั้งเวทีละคร บริเวณโรงเรียนมีการปลูกไม้ดอกไม้ประดับอย่างสวยงาม นอกจากนั้นยังได้สร้างโต๊ะอาหารแบบถาวรจำนวน 36 ชุด จึงทำให้มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในขณะนั้น หลังจากนั้นคุณพ่อยวงเซี่ยงเก่งมุยเสงมาดำรงตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียนอีกวาระหนึ่ง ในปีพุทธศักราช 2509 ท่านเห็นว่าอาคารที่มีอยู่ไม่เพียงพอกับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้น จึงได้สร้างอาคารเรียน2ชั้นจำนวน 12 ห้องเรียนขึ้น โดยมีคุณวิวัฒน์วังตาล และคุณสนิทวิสิตศิลป์ตลอดจนพี่น้องชาวตลาดห้วยกระบอก และบรรดาผู้ปกครองนักเรียนได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ได้ปรับปรุงแก้ไขโรงพละ โรงอาหาร จัดสร้างบ้านพักครู นอกจากนั้นยังได้ล้อมรั้วบริเวณโรงเรียน ปลูกต้นสน ปรับปรุงสนามเล่นให้เพียงพอ และเริ่มมีวงเมโลดีก้า นอกจากนี้ได้ย้ายวัดจากสถานที่เดิมมาอยู่ในบริเวณโรงเรียน เพื่อความสะดวกในการดูแลรักษาอีกด้วย ในปีพุทธศักราช 2516 ขออนุญาตเปิดเรียนในชั้นมัธยมศึกษาเป็นแบบสหศึกษา แต่ต่อมาก็ต้องปิดแผนกมัธยมลง เนื่องจากขาดครูผู้สอนในระดับนี้ และต่อมาในปีพุทธศักราช 2525 คุณพ่อบุญส่งหงทอง ได้สร้างอาคารเรียนอนุบาลหลังแรกขึ้น ซึ่งเป็นอาคารเรียนของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช 2536 คุณพ่อชาวลิตวินิตกุลได้ปรับเปลี่ยนอาคารซึ่งเป็นบ้านพักครูให้เป็นอาคารเรียน เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กชั้นเดียว ห้องขนาด 8 x 8 เมตรจำนวน 4 ห้อง และภายหลังคุณพ่อวิจิตรสัตย์สมบูรณ์ได้ปรับเปลี่ยนให้มาเป็นห้องประกอบการต่างๆ ปีต่อมาคุณพ่อชาวลิตได้สร้างอาคารเรียนหลังใหม่ขึ้น เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กชั้นเดียวจำนวน 7 ห้องเรียน สำหรับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล เป็นหลังที่ 2 หลังจากนั้นไม่นาน มีการจัดสร้างห้องคอมพิวเตอร์ห้องแรกจำนวน 25 เครื่อง ในปีพุทธศักราช 2540 โดยการสนับสนุนของศิษย์เก่าเทพวิทยา มีการสร้างถนนคอนกรีตภายในบริเวณโรงเรียน และในปีพุทธศักราช 2542 ได้จัดทำห้องปฏิบัติการทางภาษาจำนวน 52 ที่นั่ง โดยได้รับการสนับสนุนของศิษย์เก่าเทพวิทยาเช่นกัน และในปีนี้ทางโรงเรียนได้ยื่นเรื่องต่อสังฆมณฑลราชบุรี เพื่อขอก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ 4 ชั้น แทนอาคารเรียนหลังแรก เนื่องจากห้องเรียนและห้องประกอบการต่างๆของทางโรงเรียน มีจำนวนไม่เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน แต่ก็ยังไม่ได้รับการอนุมัติ จึงรอคอยเรื่อยมา ต่อมาคุณพ่อสุเทพภูผามาดำรงตำแหน่งผู้บริหารงานในปีพุทธศักราช 2546 ได้ยื่นเรื่องการก่อสร้างอาคารเรียน 4 ชั้นอีกครั้งหนึ่ง ต่อสังฆมณฑลราชบุรี และท่านได้ติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง ในที่สุดก็ได้รับการอนุมัติให้ก่อสร้าง และในปีพุทธศักราช 2547 คุณพ่อได้สร้างอาคารเรียนชั้นเดียว ซึ่งเป็นอาคารเรียนสำหรับรองรับนักเรียนจากอาคารเรียนหลังแรก มาเรียนที่อาคารเรียนแห่งนี้ ซึ่งก่อสร้างแล้วเสร็จและใช้เป็นอาคารเรียนในปีพุทธศักราช 2547 ในปีพุทธศักราช 2548 ทางโรงเรียนได้ทำเรื่องขออนุญาตรื้อถอนอาคารเรียน ซึ่งเป็นอาคารเรียนหลังแรกของโรงเรียน นำความรู้สึกเสียดายแก่คณะครู และบรรดาศิษย์เก่าเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นอาคารแห่งอนุสรณ์และรำลึกถึงการก่อตั้งโรงเรียน และเริ่มดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ ในช่วงเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2548 ในระหว่างที่คุณพ่อมาดำเนินงานที่โรงเรียนนี้เอง ท่านได้ปรับปรุงโรงอาหารของโรงเรียนให้มีขนาดกว้างใหญ่ สูงโปร่ง เหมาะกับสภาพปัจจุบัน อีกทั้งจัดสร้างทางเดินระหว่างตึกอนุบาล เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนในการเดินข้ามระหว่างตึก และในปีพุทธศักราช 2549 คุณพ่อสิริศักดิ์ยอแซฟ ได้มาดำรงตำแหน่งแทน และสานงานต่อจากคุณพ่อสุเทพ ในปีนี้จัดให้มีการก่อสร้างทางเดินระหว่างอาคารเรียน 2 ชั้น กับอาคารเรียน 4 ชั้น ที่กำลังดำเนินงานก่อสร้างอยู่ เพื่อความสะดวกสำหรับท่านผู้ปกครอง และนักเรียนในการเดินข้ามไปมาระหว่างอาคารเรียน ในภาคเรียนที่ 2 ของปีการศึกษา 2549 ได้เริ่มใช้อาคารเรียนหลังใหม่ในช่วงเดือนตุลาคม โดยย้ายห้องธุรการจากอาคารเรียน 2 ชั้น มาอยู่ห้องใหม่ในปัจจุบัน และขยับขยายชั้นเรียนเข้ามาเรียนในอาคารเรียนหลังใหม่ ซึ่งได้ทำพิธีเสกและเปิดอาคารเรียนในวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2550 และใช้ชื่อว่าอาคารเทเรซา เพื่อให้สอดคล้องกับนักบุญเทเรซา ซึ่งเป็นองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียน ปัจจุบัน โรงเรียนเทพวิทยามีนโยบายด้านการบริหาร โดยเน้นคุณธรรมนำวิชาการ เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักในหน้าที่ บทบาทความรับผิดชอบที่มีต่อสังคมและประเทศชาติ ใช้หลักศาสนาเป็นแนวทาง ควบคู่กับการเรียนการสอน ให้นักเรียนประพฤติตนเป็นคนดีมีความรู้ พร้อมด้วยคุณธรรม สมดังปรัชญาที่ว่า คุณธรรม นำวิชา พัฒนาสุข และดังคำขวัญที่ว่า เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม โรงเรียนได้เปิดการเรียนการสอนเป็น 3 ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา ประถมศึกษา และมัธยมศึกษา โดยได้เริ่มเปิดการสอนในระดับชั้นมัธยมเป็นปีแรก ในปีการศึกษา 2548 จากอดีตถึงปัจจุบัน โรงเรียนเทพวิทยามีการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม จากสภาพเดิมไปอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงโรงอาหาร ก่อสร้างอาคารเรียนเพิ่มเติม หรือการปรับปรุงสภาพพื้นที่ภายในบริเวณโรงเรียน อีกทั้งมีการจัดสร้างห้องคอมพิวเตอร์ห้องใหม่ ซึ่งมีจำนวนเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนทั้งสิ้น 50 เครื่อง โดยได้รับการสนับสนุนจากสมาคมศิษย์เก่าของโรงเรียน และจัดตั้งวงโยธวาทิต จากเดิมซึ่งเป็นวงดุริยางค์โดยได้รับการสนับสนุนจากชุมชนและผู้ปกครองทุกท่าน จนทำให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับของชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานภายนอกตลอดมา ถึงแม้ว่าสภาพแวดล้อมของโรงเรียนในอดีต ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย แต่ก็เชื่อว่าความทรงจำในอดีตของคนรุ่นเก่า ภาพแห่งความเหน็ดเหนื่อย รอยยิ้ม และความสำเร็จที่เกิดขึ้น จะยังคงประทับในใจของพวกท่านอย่างมิลืมเลือน